ทีนี้มาเปิดเครื่องนะครับ มาดูเช็คอ่ะเช็คเช็ค นะครับกด ดูลำที่เราต้องการว่าเราจะเอาลำไหนนะครับ อ่าผมจะ test หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ผมจะ test หนึ่งหนึ่งเจ็ด กด select ค้าง yes ตอนนี้จะขึ้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วนะครับ กดเช็คเข้าไป กด servo test เห็นไหมครับ จะระบบ mix จะ mix คือช่องหนึ่ง aileron ช่องหก aileron ระบบจะ mix เรียบร้อยช่องสามเป็น speed นะนะระบบจะ mix เรียบร้อยโอเค ข้อมูลจะเป็นข้อมูลเดิมครับ ข้อมูลเดิมทีนี้ผมมาเลือกอ่า ผมมาเลือกอ่า
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ผม ผมมาเลือกอ่า spotter
นะครับเมื่อกี้นะครับนับไปสิบเอ็ดใช่ไหม
ตอนนี้ เอาเป็นตัว new เดี๋ยวนะเอาใหม่แป๊บนึง เป็น spotter นะ spotter สี่หกนะครับ เช็ค servo เห็นไหม servo จะบอกว่าหนึ่ง reverse อยู่ reverter สองยังเป็น normal สาม reverse สี่ rudder reverse เนี่ยข้อมูลจะเป็นข้อมูลปกติที่เราเซตค่าเดิมนะครับ เนี่ยคือค่าเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นี้เอาลบออกนะมันเป็น นี่มันเมื่อกี้กดผิดปึ๊บ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองทั้งหมดสิบสองลำนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองลำนะครับ โอเคนะครับ เอาระบาย reset ได้เลยครับ